สำหรับทุกท่านที่ไม่เคยนั่ง เจริญอานาปานสติเลยนะครับ เป็นนักปฏิบัติธรรมใหม่นะครับ ก็ นั่งตามแบบอาจารย์ได้เลย วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดถึงประสบการณ์ที่อาจารย์นั่งนะครับ ให้เราหาห้องที่สงบนั่ง นะครับ ไม่มีใครมารบกวน นั่งเท้าขวาทับเท้าซ้าย มือขวาทับมือซ้ายแบบนี้ ปรับท่านั่งแบบสบายๆ นั่งตัวตรง ทำ ทำจิตใจให้ตั้งมั่น หลับตาลงเบาๆ โดยที่ว่าเราไม่ต้องบีบเปลือกตา คล้ายๆเหมือนกับเรานอนหลับนั่นเอง หายใจเข้า สั้นมีสติรู้ หายใจออกสั้นมีสติรู้ หายใจเข้ายาวมีสติรู้ หายใจออกยาวมีสติรู้ มีสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก อย่างเป็น ตามสภาพตามความเป็นจริง พิจารณาดูลมหายใจเข้าออก โดยที่เราไม่ต้องไป บังคับลมหายใจให้ยาวให้สั้นเลย บางสำนัก บอกว่าต้องไปกำหนดดูลมหายใจอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็นการที่ ไปติดในการเพ่ง พอไปติดในการเพ่งจนเกินไปก็จะติดสมถะ พาให้เป็น มิจฉาสมาธินั่นเอง นักปฏิบัติธรรมใหม่ในเวลาเรานั่งไป รู้สึกง่วงเหงาหาวนอนเกิดขึ้นในขณะที่นั่ง ถีนมิทธะเกิดขึ้น มันเป็นอาการทุกขเวทนาอย่างหนึ่ง ทำให้เราไม่มียินดีปราโมทย์ใน กุศลกรรม ให้เรามีสติรู้ทัน แล้วก็ดึงสติมาไว้ที่ ลมหายใจเข้าออกนั่นเอง ลมหายใจเข้าออกสั้นมีสติรู้ ลมหายใจเข้าออกยาวมีสติรู้ นักปฏิบัติธรรมใหม่ ที่ไม่เคยนั่งไม่เคยฝึกมาก่อน ทีนั่งไปก็จะรู้สึกอึดอัดรู้สึกฟุ้งซ่าน ใจไม่ค่อยสงบ จิตใจเรานั้น มันเคยวุ่นวายมาตั้งนาน ถ้าจะให้มันสงบมันก็เป็นเรื่องยาก เปรียบเทียบเหมือน จิตนะมันเหมือนเด็กน้อย จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว นั่นเอง ถ้าจะให้มันสงบมันเป็นเรื่องยาก เราจะให้เด็กไม่ดื้อ เราก็ต้องหาขนมนมเนยให้กิน เด็กถึงจะหายดื้อ ดังนั้นนะจิตก็เหมือนกัน เราจะต้องมีที่พึ่งที่พักพิงให้กับจิต ก็คือลมหายใจเข้าออกของเรานั่นเอง ที่เราไม่ลืมลมหายใจเข้าออก นั่งไปหูได้ยินเสียงมีสติรู้หูได้ยินเสียง วิญญาณไปตั้งอาศัยตามเสียงที่ได้ยิน ต้องมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ หากเราไม่มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ มันก็จะเกิดความยินดีร้าย ใจกระเพื่อมใจฟุ้งซ่าน สมุทัยเหตุแห่งการเกิดทุกข์ ขณะที่เรานั่งเนี่ย มีสติปัฏฐานสี่อยู่แล้ว ต้องประกอบด้วยอิทธิบาทสี่ทำให้การปฏิบัติเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น ฉันทะยินดีพอใจในการปฏิบัติธรรม ปรารถนาให้การปฏิบัติธรรมประสบความสำเร็จ วิริยะคือความภาคเพียรในการปฏิบัติ คือขยันในการปฏิบัติไปเรื่อยๆเพื่อทำให้การปฏิบัติออกมาดี มีมานะอดทนอย่างไม่ย่อท้อ จิตตะจดจ่ออยู่การปฏิบัติธรรมโดยไม่ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์อื่น คือประคองสติไว้ วิมังสาแก้ไขการปฏิบัติให้ออกมาดี ขณะที่เรานั่งไป มันเป็นอาการสภาพทนได้ยาก มันก็จะปวดหลังปวดเอวปวดตามเนื้อตามตัว ทุกขเวทนาเกิดขึ้น ให้เรามีสติรู้ทัน โดยเราไม่ไปยินดีร้าย รู้แบบเป็นธรรมชาติ รู้แบบเฉยๆ รู้แบบนิ่งๆ ที่มันเจ็บมันปวดเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวตนของเรานั่นเอง มันเป็นแค่นั้น เพียงเพียงแค่อนัตตานามสมมุติ เรายืมอาศัยธรรมชาติดินน้ำลมไฟมานั่นเอง โดยมีวิญญาณ วิญญาณก็อาศัยตัณหาเนี่ยพาให้มาเกิด อาศัยนันทิ อาศัยนันทิเข้าไปปรุงแต่งในขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเอง มานี้แล้วก็ให้เราดูทุกขเวทนาไป ดูว่ามันจะเกิด ดูว่ามันจะดับยังไงพิจารณาไป ปัญญาในทางธรรมจะได้ตรงนี้ปัญญาอบรมในสมาธิ ขึ้นไปสู่วิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง จะมองเห็นความเป็นจริงของการเกิดการดับ